สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าเอ้ยไม่ใช่วันนี้ผมจะมารีวิว เจ้าตัวนี้ครับหลายๆคนอาจจะเคยมีปัญหานะครับรองเท้ามีหลายคู่นะครับแล้วก็มีกลิ่นนะครับบางทีเก็บไว้นานไปหน่อยจนคิดว่า รองเท้าเราเนี่ยอาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับเวลาเอามาใส่เจ้าตัวนี้นะครับ Deerma Shoe Dryer นะครับเป็นตัวที่จะดับกลิ่นรองเท้านะครับแล้วก็เป่ารองเท้าให้แห้งนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่เท้าชื้นมีเหงื่อออกบ่อยๆนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องกลิ่นเท้านะครับ Deerma Shoe Dryer ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยได้ครับผมสามารถช่วยได้ทั้งรองเท้าผ้าใบนะครับรองเท้าหนังแล้วก็ถุงเท้านะครับรองเท้า slipper แม้กระทั่งมีโหมดอบโอโซนนะครับฆ่าเชื้อด้วยซึ่งมันเป็นยังไงนะครับในกล่องมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปลองแกะกล่องกันดูดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะไปรีวิวในส่วนของการใช้งานนะครับ เราก็ต้องแกะกล่องก่อนใช่ไหมกล่องค่อนข้างแพ็คมาดีเลยทีเดียวครับในกล่องนะครับก็จะมีฝานะครับล็อกตัวของมันอยู่แล้วก็ มีตัวของมันครับดึงออกมาชึบกล่องใหญ่ๆก็เพราะว่ามันมีเขานั่นเองนะครับสองข้างแบบนี้เลย ในกล่องนอกจากตัวเครื่องนะครับตัวถุงแล้วก็โฟมก็จะมีคู่มือมาให้นะครับเป็นภาษาจีนนะครับไม่มีภาษาอังกฤษกำกับเลย ดังนั้นเราอาจจะต้องใช้ Google Translate นะครับแปลดูนิดนึงครับผมมีบอกโหมดการทำงานด้วยนะครับว่าเราสามารถใช้นอนตะแคงอย่างนี้นะครับรองเท้าธรรมดารองเท้าบูทแล้วก็รองเท้าสองคู่นะครับใช้งานสองคู่พร้อมกันก็ได้โดยการเสียบเข้าไปแบบนี้ครับให้ลมเป่าเข้าที่ช่องนะครับแบบนี้เลยนี่เราแกะสายก่อนมันมีเขาสองข้างซึ่งเขามันเนี่ยครับสามารถที่จะดึงออกมาแบบนี้ได้ เพื่อสวมเข้าไปในรองเท้าครับ ยืดออกมาได้นะครับแบบนี้เลยแล้วก็สวมเข้าไปในรองเท้าส่วนการทำงานเนี่ยครับเราจะต้องเอียงตะแคงนะครับเขาก็เลยทำด้านบานพับแบบนี้มาครับเพื่อที่จะ ใส่เข้าไปที่รองเท้านะครับ อย่างนี้กางได้สูงสุดเท่านี้เพื่อที่เราจะเอียงเข้าไปครับ แล้วก็ปรับเข้าไปในรองเท้าได้นะครับ ตัวสายที่เขาให้มาเนี่ยครับค่อนข้างที่จะยาวใช้ได้เลยนะ ก็น่าจะประมาณสองเมตรนะเราสามารถที่จะดึงออกไปเสียบ ปลั๊กไกลๆได้ครับ เสียบปุ๊บมันก็จะติดแบบนี้เลยนะครับในกลุ่มเมนูนะครับก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ โหมดต่างๆนะครับโหมดนะครับผมแล้วอันนี้ก็คือการตั้งเวลานะครับ โหมดการทำงานเนี่ยครับก็จะมีทั้งหมด สี่แบบนะครับไล่ตั้งแต่รองเท้าธรรมดา รองเท้าหนัง อันนี้เป็นโอโซนครับ เขาบอกว่าเป็นการอบฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบอบแบบลมอ่อนนะครับสำหรับถุงเท้า รองเท้าแบบพวกรองเท้า slipper ครับที่เป็นผ้าบางๆครับผม ก็จะเป็นลมอ่อนสุดนะครับ ถ้าง่ายๆรองเท้าทั่วไปรองเท้าผ้าใบก็จะใช้ standard ครับอันแรกเลย กดมันก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกาไปนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเวลาครับ สามสิบ นาที หกสิบ นาที หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะครับ แล้วก็กดปุ่ม power ทำงานครับ พอกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการดูดครับ ลมตรงนี้ก็จะรู้สึกแล้วว่ามีลมเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีลมออกมาครับ ร้อนๆ อุ่นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานกับรองเท้าต่อดีกว่าครับ เวลาที่เราจะใช้งานเนี่ยครับ เราก็ต้องดึงออกมานะครับ แบบนี้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตั้งตะแคงนะครับ เราก็จะใส่ลงไปอย่างนี้ครับ ในช่องรองเท้าสองข้างนะครับ ใส่ไปพอประมาณไม่ต้องลึกมากก็ได้ครับ หลังจากนั้นผมจะมาที่โหมดนี้ครับ รองเท้าธรรมดา เราสามารถกดหมุนไปเรื่อยๆจนถึงตัวเลขหกสิบนะครับ แล้วก็กดทำงานครับ เสียงตอนนี้ก็จะดังขึ้นนะครับ เริ่มมีการเป่าลมเข้าไปนะครับ ข้างใน ตอนนี้ตัวเครื่องก็จับเวลาทำงานแล้วครับ ก็จะมีเสียงพัดลมนะครับทำงานอยู่ ข้างในรองเท้านะครับ ค่อนข้างจะอุ่นมากๆเลยนะครับผม มีลมเป่านะครับ เรียกว่าอุ่นๆดีกว่า เอามือสอดเข้าไปแล้วอยู่ได้นะครับ ผ่านไปสิบนาทีตอนนี้สัมผัสได้ว่าตัวรองเท้าเนี่ยอุ่นนะครับ แล้วก็มีไอระเหยนะครับ ของกลิ่นรองเท้าประมาณหนึ่งเหมือนว่ามันเป่าลมเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันมันร้อนแล้วมันก็แห้งแล้วมันก็มีระบายอากาศออกมานะครับ หรือใครที่ขี้เกียจยืดสายออกมานะครับ ยืดตัวท่อมันออกมาอาจจะเอารองเท้าใส่ลงไปอย่างนี้ก็ได้ครับ ครอบลงไปเลย ก็ได้เหมือนกันครับ แล้วก็ทิ้งไว้จนมันตัดการทำงานก็จบครับผม เมื่อเรากดปิดเครื่องนะครับ เครื่องจะไม่ดับทันทีนะครับ จะมีการคูลดาวน์ลงนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากมันทำความร้อนนะครับผม เนี่ยตอนนี้เสียงพัดลมก็ยังทำงานอยู่นะครับ แม้ไฟจะดับไปแล้ว ก็คือยังมีการใช้ไฟอยู่นั่นเองเพื่อคูลดาวน์ครับ ไม่ให้พลาสติกมันเปลี่ยนรูป ใช้เวลาประมาณหนึ่งเลย แล้วมันก็จะตัดการทำงานแบบนี้เลยครับ เป็นอันว่าสามารถที่จะม้วนสายเอาไปเก็บได้ หลังจากเราใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงผ่านไปในการอบลมนะครับ ไม่ใช่อบรมนะ ฆ่าเชื้อรองเท้าตัวนี้แล้วก็มาลองพิสูจน์กลิ่นนะครับ บางคนเคยดมรองเท้าตัวเองใช่ไหมครับ ดมไกลๆก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะดมใกล้นิดนึงว่ารองเท้าเรามีกลิ่นไหม เพราะว่าบางทีเนี่ยยอมดมตอนนี้ดีกว่านะครับ ดีกว่าใส่ไปแล้วเนี่ยมันไปเหม็นอับข้างนอก อันนี้กลิ่นผมลอง กลิ่นค่อนข้างจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นผ้าแล้วนะครับ ใช้งานได้ไม่จำกัดครั้งเลยนะครับผม จนกว่ามันจะเสียแล้วกัน สำหรับรองเท้าที่เหมือนรองเท้าหนังนะครับ เราสามารถที่จะกด เบอร์สองนะครับ เป็นรองเท้าหนังแล้วก็ตั้งเวลาไว้นะครับ ถ้าเราอยากได้นานๆก็อาจจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีหรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมเอา หกสิบ นาที ผมก็กด power ครับ ทำงาน ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าระหว่างรองเท้าธรรมดากับรองเท้าหนังเนี่ยมันให้ความร้อนต่างกันไหม เพราะว่าตรงนี้เนี่ยครับ เขาเขียนว่า รองเท้าหนังเลยนะครับ เป็นภาษาจีนผมใช้ Google Translate แปลเอา ไม่ได้บอกว่าลมร้อนขนาดไหนนะครับ ระหว่างการใช้งานเนี่ยครับ เราสามารถที่จะกด เปลี่ยนเวลาได้ครับ จาก สามสิบ ไปเป็น หกสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ หรือจะเปลี่ยนโหมดรองเท้าก็ได้นะครับ ระหว่างที่ใช้งานอยู่นะครับผม นาฬิกามันก็จะเริ่มนับใหม่นั่นเอง สำหรับคนที่มีรองเท้าสองคู่นะครับ เราสามารถที่จะดับกลิ่นพร้อมกันสองคู่ได้โดยการใช้ตรงนี้นะครับ หนีบ ไประหว่างรองเท้าสองคู่ เพราะว่ามันจะมีช่องลมอยู่สองช่องครับผม เราก็ใส่ลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอันครับ ตอนนี้มันก็จะหนีบรองเท้าคู่ทั้งสองคู่ไว้นะครับ แล้วเราก็กด เหมือนเดิมครับ รองเท้าธรรมดา หกสิบ นาที แล้วก็กดทำงานได้เลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ สำหรับคนที่มีรองเท้าหลายคู่นะครับ แล้วขี้เกียจมาสลับ คู่รองเท้าเวลาเปลี่ยนเนี่ยครับ ก็อาจจะใช้วิธีการเปิดสองคู่เสียบทั้งสองคู่นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้เลย แล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นนะครับ แต่ถ้าใครที่รองเท้ากลิ่นแรงมากเนี่ยครับ รองเท้าที่แบบเก็บไว้จนอับเลยเนี่ย แล้วอยากได้พลังเทอร์โบเนี่ยครับ ผมแนะนำเลยว่าใส่เข้าไปในรองเท้าเลยเนี่ย มันจะทำงานได้ดีกว่า มันจะอัดเทอร์โบเข้าไปที่รองเท้าอย่างเดียวเลยครับ ส่วนใครที่มีปัญหานะครับ ถุงเท้าบางทีเราซักมาเนี่ย แล้วเหมือนกับสมมุติว่าวันนั้นนะครับ ฝนตกนะครับ วันที่เราตากถุงเท้าฝนตกแล้วถุงเท้าเรามีกลิ่นอับเนี่ยครับ แล้วเราไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ปกติถ้าคนไทยก็อาจจะง่ายหน่อยในการเอาไปซักนะครับ อีกครั้งหนึ่ง แต่บางคนเนี่ยมีถุงเท้าน้อยนะครับ แล้วก็อาจจะอยู่คอนโดอยู่อะไรเงี้ย การซักเอาไปตากอาจจะไม่ทัน เราก็ใช้วิธีการสวมครับถุงเท้าลงไป เหมือนหูกระต่ายเลย พอสวมถุงเท้าลงไปเราก็เปิดโหมดนะครับ ที่โหมดลมอ่อนนะครับ อันนี้ เราก็อาจจะเป็นเวลาแค่ สามสิบ นาทีพอครับ แล้วก็กดการทำงานครับ ลมมันก็จะเป็นลมที่แบบไม่ได้ร้อนมากนะครับ เบาๆธรรมดา ไม่โหดเท่าตัวแรก อันนี้ก็จะเป็นลมอุ่นๆนะครับ ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับ เหมาะสำหรับที่จะใช้ อบถุงเท้านะครับสำหรับบางคนนะครับที่ซักรองเท้ามาหรือบางคนเป็นสายวิ่งนะครับ สายออกกำลังหนักๆแล้วมีกลิ่นเท้าค่อนข้างเยอะ นอกจากนั้นไม่พอซักมาแล้วเนี่ยไม่มั่นใจว่ารองเท้าของเราเนี่ยครับ สะอาดจริงหรือเปล่า เจ้าตัวนี้เนี่ยครับ Deerma ตัวนี้เขาก็มีโหมดที่จะเป็นโหมดโอโซนนะครับ ฆ่าเชื้อโรคได้ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าหลักการทำงานของมันเป็นยังไงนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไปในช่องรองเท้า แล้วก็มาที่โหมดโอโซนนะครับ แล้วก็ตั้งเวลา หกสิบ นาทีนะครับ แล้วก็กดทำงาน แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้ครับ ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเฝ้ามัน ปล่อยมันทำงานไป นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถนำเจ้า Deerma ตัวนี้เนี่ยครับ เอาไปตั้งในตู้เสื้อผ้า หรือตู้ที่เราต้องการกำจัดกลิ่นอับก็ได้ครับ มันก็จะปล่อยลมร้อนออกมานะครับ บางทีเรามีตู้เสื้อผ้าแล้วเราเก็บผ้าไว้นานเงี้ยครับ มันมีกลิ่นอับ เราก็สามารถที่จะเอาไปตั้งไว้ในตู้นะครับ แล้วก็เปิดให้มันทำงานไว้ ตั้งเวลาไว้ได้ อาจจะพ่วงปลั๊กเข้าไปหน่อยนึงนะครับ ถ้าสายไม่ถึง เพราะตัวมันเนี่ย มันเป่าลมออกตลอดเวลาอยู่แล้ว มันจะไม่มีกลิ่น ที่สะสมอยู่ในตัวนะครับ ดังนั้นเจ้า Deerma ตัวนี้เนี่ยครับ ก็เรียกว่าสารพัดประโยชน์ใช้ได้เลยครับ ในการ ดับกลิ่นนะครับ พวกรองเท้าหรือตู้เสื้อผ้าได้ครับผม สำหรับ Deerma Shoe Dryer ตัวนี้เนี่ยครับ ผมได้จากร้านไทยซุปเปอร์โฟนครับผม ราคาของมันนะครับ ตอนนี้มันลดเหลืออยู่แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ถ้าบางคนที่ใช้บ่อยขนาดนั้นเนี่ยครับ ตัวนี้เนี่ยครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็สามารถที่จะใช้ได้เนี่ยครับ เข้าไปที่ไทยซุปเปอร์โฟนนะครับผม แล้วก็ search หาคำว่าเครื่องฆ่าเชื้อรองเท้านะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Deerma นะครับ shoe dryer ตัวนี้นะครับ เครื่องฆ่าเชื้อดับกลิ่นรองเท้านะครับ ที่เรียกว่าประโยชน์นะครับ สุดคุ้มมากๆนะครับ ถ้าบ้านใครมีหลายคนเนี่ยจะคุ้มมากๆ หรือมีรองเท้าหลายๆคู่นะครับ บางทีเราเก็บไว้นานนะครับ มันอาจจะอับได้ ดังนั้นเนี่ยครับ ก็ใช้ เจ้าเครื่องดับกลิ่นฆ่าเชื้อตัวนี้เนี่ยครับ ในการพ่นดับกลิ่นรองเท้านะครับ เราสามารถตั้งเวลาไว้ แล้วก็ไปทำงานที่ไหนก็ได้ หรือว่าปล่อยมันทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ให้มันตัดไฟไปเอง อย่างผมชอบใส่รองเท้าผ้าใบเนี่ย ก็ยังพอที่จะซักได้นะครับ แต่รองเท้าบางประเภท เช่นรองเท้าหนังเนี่ยครับ บางทีเราไปข้างนอกเราเหยียบน้ำเราเปียกฝน จะรู้แล้วว่ากลิ่นมันสุดโหดมาก วันนี้หลายคนก็คงจะได้เห็นการทำงานของเจ้า Deerma นะครับ shoe dryer ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการฆ่าเชื้อดับกลิ่น แล้วก็การทำงานของมัน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ เดี๋ยวผมขอไป ฆ่าเชื้อดับกลิ่นรองเท้าที่เหลือก่อนนะครับ เพราะเมื่อกี้เพิ่งทำไปคู่เดียวเอง เดี๋ยวขอไปทำกับคู่ที่เหลือให้ครบเลย แล้วเราก็จะได้มีรองเท้าที่สะอาดสะอาดใช้งานกันครับผม วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับผม แล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย